นี่เห็นป้ายทางเข้าแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเข้าทางนี้
ใช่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 ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยป้ายเขาก็เขียนไว้อยู่
แต่ทางเข้าดู ไม่น่าจะมีคาเฟ่นะ
มันจะเป็นคาเฟ่ยังไงคาเฟ่แบบในสวนอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เนาะไม่ได้ทำการบ้านมาเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่มาถูกใช่ไหมเนี่ย
วัตถุทรงกลม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peach Pinit นะครับกับรายการวัตถุทรงกลมครับ และวันนี้เรากลิ้งมาที่นี่ครับ Calin Cafe ครับ
Normal temperature.
อ่าขออภัยด้วยนะคะทางร้านเราไม่มีการรับออเดอร์แบบตามโต๊ะนะคะรบกวนลูกค้าเดินทางเข้าร้านเราแล้วรับเมนูแล้วก็สั่งอาหารด้านในก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพนักงานของเราจะไปเสิร์ฟตามโต๊ะค่ะ
อ๋อ สั่งได้ที่เคาน์เตอร์ อ๋อครับขอบคุณครับ
ค่ะ
หูเข้ามาแล้วสวยมาก ข้างในสวยมากจริง ไม่น่าเชื่อ เหมือนหลุดเข้ามาอีกที่หนึ่งเลยอะ Calin Cafe จะตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม เปิดบริการศุกร์เสาร์อาทิตย์และจันทร์ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งครับ ร้านจะเป็นคาเฟ่สไตล์โฮมมี่นะครับ ที่เจ้าของเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากการไปเที่ยวที่โอกินาวาครับ ที่นี่นะครับนอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้วนะครับ ยังมีบริการอาหารจานเดี่ยวด้วยนะครับ และที่เราสั่งมานะครับเป็นข้าวแกงเขียวหวานไก่ไข่ข้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูดีกว่านะครับ แล้วก็เครื่องดื่มเป็นมอคค่าเย็นนะครับ จะบอกว่ามาตอนหิวพอดีอะ หน้าตาน่ากินอยู่นะ อร่อยนะ แกงเขียวหวานรสชาติแบบว่าจัดจ้านนะ โอเคอ่ะ ยังใส่พริกน้ำปลาเลย ชิมเครื่องดื่มดูหน่อยดีกว่านะครับเราสั่งมาเป็นมอคค่าเย็นนะครับ มอคค่าเย็นอร่อยมากเลยอ่ะเข้มข้นมากเลยนะครับแล้วก็กาแฟเนี่ยหอมใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปเดินดูมุมถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ ที่นี่นะครับมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับและนี่คือมุมสุดฮิตของทางร้านเลยครับ นอกจากจะมาอิ่มอร่อยกับอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่แล้วนะครับที่นี่ยังมีกิจกรรมปั่นเรือด้วยนะครับนี่เลยครับปั่นฟรีนะเดี๋ยวเราไปปั่นกันดูดีกว่าครับ
ตัวคันโยกไม่มีตรงนะครับ มีไปข้างหน้าปุ๊บเลี้ยวซ้าย แล้วถอยหลังนี่คือเลี้ยวขวาครับผม
ถอยหลังคือเลี้ยว
แล้วก็ค่อย balance ซ้ายกับขวา
อ๋อโอเคครับ
ครับผมครับ
มีคนไปตามได้ใช่ไหมครับ <laughs> ลงคนเดียวครับ
<laughs> อันนี้พี่ลงคนเดียว ลงคนเดียวใช่ไหมครับง่ายครับจริงๆก็ง่าย
อ๋อโอเคครับ
ปั่นถอยหน้าถอยหลังก็เหมือนจักรยานเลยครับ <laughs>
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ นี่จะรอดไหมวันนี้ ว้าย เรือบำหรือเปล่า นี่จะบอกว่าเราสอบผ่านแล้วนะปลดล็อก skill ทองโดยการปั่นเรือคนเดียว ว้าวเข้าพงเข้าพง เข้าพงแล้ว เดี๋ยวต้องออกไปจากตรงนี้ก่อน โอ้โห ปั่นตอนประมาณกี่โมงเนี่ยแดดแบบว่าเปรี้ยงเวอร์ เฮ้ยบรรยากาศดีอยู่นะเขาบอกว่าในบ่อนี้มีปลาด้วยนะมีให้อาหารปลาด้วยแต่ว่าตอนนี้ร้อนๆปลาน่าจะไม่ขึ้น ยังจะปล่อยมืออีก เฮ้ยเราก็ปั่นเรือคนเดียวได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคอยู่นะ เราต้องไปจอดตรงไหนจ๊ะ อีกฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวถ้างั้นเราต้องถอยหลัง ข้าวเมื่อกี้ที่กินมาก็คือย่อยหมดแล้วต้องกลับไปกินใหม่นะ เฮ้ย skill การปั่นใช้ได้อยู่นะโอเคอยู่นะ ก็คือตอนนี้เพลงพี่เบิร์ดมาในหัวแล้วจ้ะกลับไม่ได้ไปไม่ถึง ชนไหมชนไหม เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ เข้าฟังแล้วได้อยู่แปลว่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ เนี่ยเริ่มไม่ได้แล้วเนี่ย เอ้ย
นี่ปั่นสิ
ต้องออกทางนี้เหรอ
เอาปั่นตรงมาสิปั่นขึ้น
อ้าวอ้าว โอ้โห
ปั่นโยกไปข้างหน้า
อ่ะขยกไปข้างหน้าแล้วปั่นขึ้น คุณพี่ลุ้นอยู่ใช่ไหม <laughs> ลุ้นอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน
อ่ะคันโยกสิ
หักไปทางไหน
เข้ามาสักตรงกลางก็ได้ครับแล้วตรง
อ๋อโอเค
ปั่นขึ้นหน้าสิครับปั่นขึ้นหน้า
ปั่นขึ้นหน้า
ปั่นนี้คันโยกอยู่ไหนล่ะปั่นอีกฝั่งหนึ่ง
อยู่ นี่เหรอ
ปั่น ไม่ใช่
ไม่ใช่ทางนี้
วนซ้ายครับ วนขวาใช่อันนี้ซ้ายวนขวาใช่ครับ ไปหลังวนขวา
อันนี้ร้านปิดกี่โมงครับเนี่ย เอาปิด
ยาวๆได้เลยครับผม
อ๋อ
อย่าเข้าตรงจุดที่เป็นน้ำพุเยอะครับพี่
เราขึ้นหน้า ฝั่งนี้ครับปากปาก
อ้าว ไปทางไหนวะ
ตัวเรือเนี้ยมันจะ ค่อนข้างอ๋อนี่ถูกทางแล้วครับผม
อ๋อถูกทางแล้ว โอเค
คือตอนนี้พี่เขามาลุ้นว่าจะเทียบท่าได้หรือเปล่านะ
คือเขามาลุ้นว่าจะทำเรือเขาพังไหมอย่างนี้ก่อน
มันเป็นไฟเบอร์ ค่อนข้างทน
ชนค่ะ ขึ้นหน้าสิคะคุณจะ
เดี๋ยวก็มันชนไม้เดี๋ยวกัน อุ้ย โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหอย่าหาทำนะบอกเลยปั่นคนเดียวไม่รอดนะนี่เลยครับจะให้อาหารปลานะครับก็หยอดตรงนี้ขวดละ10 บาทนะครับนี่ที่ตู้นี้แล้วก็เปิดตรงนี้ นี่ก็จะมีอย่างนี้ นี่เป็นขวดแบบนี้นะครับขวดละ10 บาทนะ พอใช้เสร็จแล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับนี่ขวดเปล่า อย่างนี้เลยทางร้านก็จะเอาไปกรอกใหม่นะครับ หมดแรงเลยครับไปปั่นเรือมานะครับแต่เดี๋ยวเรามาเติมพลังกับของหวานดีกว่านะครับที่เราสั่งมานะครับทาร์ตสตรอเบอรี่ครับเค้กมะพร้าวแล้วก็เครื่องดื่มเป็นสตรอเบอรี่โซดาครับ มาชิมกันดูดีกว่านะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับจะบอกว่าเค้กเนี่ยเจ้าของร้านเขาทำเองกับมือเลยนะโอ้ ชิมเค้กมะพร้าวก่อนแล้วกันเนาะ เค้กมะพร้าวอร่อยไม่หวานเกินไปนะครับแล้วก็รสชาติของมะพร้าวเนี่ย คือใช่เลยอ่ะเข้มข้นมาก ตัว layer เนี่ยมีเหมือนเป็นไส้มะพร้าวด้วยนะเหมือนเป็นแบบเหมือนแยมมะพร้าวอ่ะ แล้วก็กลิ่นหอม ตัวเนื้อเค้กก็กำลังดีเลยอ่ะ นอกจากบรรยากาศดีแล้วอ่ะขนมยังอร่อยนะ อันนี้บ้างทาร์ตสตรอเบอรี่ที่มี ชิ้นสตรอเบอรี่แบบว่ามาเต็มๆแบบนี้เลยนะ อ๋อตัวทาร์ตอุ้ยนี่ไง texture มันก็จะคนละแบบกัน ข้างล่างมันก็จะกรุบๆหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ texture จะคนละแบบกัน รสชาติอร่อยดีอ่ะ ไอตัวครีมขาวๆอันเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ครีมทาร์ตอ่ะ โอ้ยติดคออ่ะกินน้ำก่อนนะครับอันนี้สตรอเบอรี่โซดานะครับ โอ้ยซ่าชื่นใจอ่ะ โอ้ยอากาศแบบนี้กินในสวนใช่เลย และความพิเศษของที่นี่นะครับมีจุดบริการน้ำดื่มนะครับกระจายอยู่ตามจุดต่างๆของคาเฟ่ด้วยครับ จะบอกว่าข้างในร้านอ่ะสวยมากดูสิเนี่ยขนาดห้องน้ำนะยังสวยเลยอ่ะไปดูกันไหม โอ้โหห้องน้ำยังถ่ายรูปได้อ่ะคิดดูสิ จบไปแล้วนะครับกับการพามาเที่ยวที่ร้าน Calin CAFE นะครับบรรยากาศสวยมากเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆเลยครับถ้ายังไงเนี่ยห้ามพลาดนะครับตามกันมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทางช่องไปนะครับ EP หน้าเราจะกลิ้งไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับไปแล้วครับ